ทุกๆการเดินทาง ทุกๆสมรรถนะของการขับขี่ และความหลากหลายของรถยนต์ในแต่ละรุ่น ความปลอดภัยของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ระบบเบรกจึงต้องมีประสิทธิภาพที่ดี และที่มาของความปลอดภัยในเบรกคุณภาพสูงคือ การพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้ได้ผ้าเบรกที่มีคุณภาพมาตรฐานเหมาะกับรถยนต์ทุกรุ่นทุกขนาด ผ้าเบรกที่ดีและมีคุณภาพเกิดจากแนวคิดในการออกแบบวัสดุผ้าเบรกให้เหมาะสมกับลักษณะเฉพาะของรถยนต์ที่มีความหลากหลายในแต่ละรุ่น โดยคำนึงถึงความสมดุลในระบบเบรกที่เหมาะสมตามการออกแบบของรถยนต์ในรุ่นนั้นๆ เพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการเบรกสูงสุด ดังนั้นในการออกแบบวัสดุผ้าเบรก ทางฝ่ายวิจัยและพัฒนาผ้าเบรกคอมแพ็คใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์เบรกที่เหมาะสมอีกทั้งยังคำนึงถึงลักษณะของการทำงานในระบบเบรกที่ต่างกัน ส่งผลให้ผ้าเบรกรับภาระการเบรกที่แตกต่างกันออกไป ตามความสมดุลของระบบเบรกบนรถในแต่ละรุ่น ซึ่งวัสดุผ้าเบรกที่มีหลากหลาย อีกทั้งส่วนผสมที่แตกต่างกัน ก่อให้เกิดประสิทธิภาพการเบรกที่แตกต่างกัน เราจึงต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อให้ได้มาซึ่งความเข้าใจอย่างแท้จริงในแต่ละลักษณะการใช้งาน นำมาสู่ความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมเพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพการเบรกสูงสุด โดยการศึกษาค้นคว้าข้อมูลของวิศวกรและบุคลากรมืออาชีพที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ผ่านการคัดสรรและการอบรมอย่างเป็นระบบ ทำให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของรถและรายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับระบบเบรก เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลนำเข้าเพื่อออกแบบผ้าเบรกให้มีความเหมาะสมที่สุด นักวิจัยและวิศวกรของ คอมแพ็ค มีความพิถีพิถันในการศึกษาคุณสมบัติของวัตถุดิบแต่ละชนิดอย่างละเอียด เพื่อการเลือกใช้ให้เหมาะสมตามลักษณะการใช้งานที่หลากหลาย อีกทั้งศึกษากระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดสภาวะการผลิตที่เหมาะสมกับวัตถุดิบที่เลือกใช้ จนได้มาซึ่งวัสดุผ้าเบรกที่เหมาะสมตามแต่ละลักษณะการใช้งาน การทดสอบภายในห้องปฏิบัติการที่มีเครื่องมือเพียบพร้อมและทันสมัยสำหรับการวิเคราะห์คุณสมบัติของผ้าเบรกในแต่ละด้าน เพื่อประเมินประสิทธิภาพของวัสดุผ้าเบรกในแต่ละลักษณะการใช้งาน โดยคำนึงทุกรายละเอียดของการทดสอบประสิทธิภาพการเบรก การเลือกใช้เครื่องมือและกระบวนการทดสอบให้สอดคล้องกับการประเมินคุณลักษณะของผ้าเบรกในแต่ละด้าน เพื่อการเก็บข้อมูลอย่างละเอียดและเป็นระบบทั้งก่อนและหลังการทดสอบ ส่งผลให้ประเมินผลการทดสอบอย่างแม่นยำในทุกด้าน นำไปสู่การพัฒนาวัสดุผ้าเบรกที่เหมาะสมกับแต่ละลักษณะการใช้งาน เพื่อเกิดความสมดุลในระบบเบรกที่เหมาะสม ซึ่งส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพการเบรกและความปลอดภัยอย่างแท้จริง เมื่อผ่านกระบวนการคิด วิเคราะห์ ออกแบบ เลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม และผ่านการทดสอบบนเครื่องทดสอบตามมาตรฐานแล้วนั้น เพื่อให้ได้ผ้าเบรกที่ได้คุณภาพมาตรฐานมากที่สุด ผ้าเบรกคอมแพ็คจึงได้ทดสอบจากการใช้งานจริง ด้วยเครื่องมือที่เพียบพร้อมและทันสมัย เพื่อยืนยันและให้มั่นใจในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้บริโภค โดยทดสอบกับรถยนต์เฉพาะรุ่นนั้นๆ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการเบรก ความสมดุลในระบบเบรกที่เหมาะสม เหมาะกับทุกสมรรถนะของรถยนต์ในแต่ละรุ่น เพื่อให้ได้ผ้าเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการเบรก ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ จากการวิจัยและพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง เราจึงได้ผ้าเบรกคอมแพ็คเทคโนโลยีผ้าเบรกระดับโลก ได้คุณภาพตามมาตรฐานสากล พร้อมตอบสนองทุกความต้องการ สมบูรณ์แบบและคุ้มค่า เหมาะสมกับการใช้งานของรถในแต่ละรุ่น มั่นใจถึงความปลอดภัยในทุกเส้นทางของการขับขี่ ห่วงใยกับทุกชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ้าเบรกคอมแพ็คเราพร้อมดูแลคุณ